안녕하세요 พบกับแนวซังรังแฮโยแคสเกมทุกวันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox ซึ่งเราไปเจอแบบหนึ่งแบบนี้มาเป็นแบบ แนวสวนสนุกนะ แบบผี <coughs> แนวสวนสนุก เรียกง่ายๆคืองานกะดึก นะคะ เราเจอผู้เล่น1คนกับ2คนนอกนั้นก็เซิร์ฟเต็ม เรื่องไม่ยาก <coughs>
แค่เกาคงเอารังแคไม่อยู่ ต้องจัดการให้ลึกกว่านั้น ใช้ Head and Shoulders สูตรใหม่ที่เหนือกว่าเดิมลงได้ถึง 5 ชั้นบนของหนังศีรษะสยบรังแคมั่นใจ 100% Head and Shoulders ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืดแก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว
เราไปคนเดียว <coughs> ขออภัยกับเสียงด้วยนะคะ คืนที่1ขอเล่นแสงก่อน เปลี่ยนงานอีกแล้วนะฮะ <coughs> มาเลยไหวอยู่แล้ว มาเลย ไหวอยู่แล้ว <coughs>
เมื่อมีอาการปวดใช้พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อด้วยตัวยาสูตรไทเกอร์บาล์มยืดหยุ่นได้พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือที่ปวดเพื่อบรรเทา
<coughs>
โฟร์โมสโอเมก้า369โกลวันพลัสมี DHA 27 มิลลิกรัม วิตามิน B12 สูง วิตามินซี แคลเซียม รวม 3 ประโยชน์ดีๆในกล่องเดียวโฟร์โมสโอเมก้า369โกล
มีเบียลูมินัส620ช่วยลดจุดดำได้จริงเหรอ work จริงเซรั่มช่วยลดจุดดำยอดขายอันดับหนึ่งของโลกเกิดช่วยลดรอยดำจากสิวและรอยแดงฝังลึก work จริงใน 2 สัปดาห์ และยังช่วยลดริ้วรอยด้วยนะ Nivea Luminous 620 work จริง
<coughs> ให้แป๊บนึงนะ คันแขน
ผมแห้งชี้ฟูต้อง Hair Vitamin Booster จากโลแลนเนทูราด้วยสารสกัดใต้ทะเลลึก
โอ้โห ตุ๊กตา
ชุ่มชื่นไดง่าย ช่วยปกป้องเส้นผมจากความร้อนที่ 220 องศา ลองเลยโลแลนเนทูรา Hair Vitamin Booster
<coughs> อะ โอ้ my god มา ยังไม่มาอีกหรอ รออยู่นะ <coughs> มาเลยห่วยอยู่แล้ว
สนับสนุนโดย ใหม่รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC 108X ปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋ว เนื้อแน่นฉ่ำซอสใครกินก็ร้องแจ๋ว โลแลนเนทูรา Hair Vitamin Booster ช่วงที่แล้วเราได้ชมเรื่องราวของแม่ผองคุณยายตัวตึงรถแห่จากสุพรรณวันนี้แม่ผอง
<coughs>
ทุนการศึกษาให้หลานได้อย่างที่หวังหรือไม่
คนบ้าอะไรเปิดสวนสนุกเวลานี้ <coughs> เนี่ยมันมืดอยู่นะ จะเปิดสวนสนุกทำไมเวลาตอนมืดวะเนี่ย เผื่อไฟดับ เผื่อไฟในแมปดับ เออ มันไม่โดน ถ้าไฟดับเราก็ใช้ไฟฉายสิฮะ แบบนี้มัน ก็จะเจ้าของเดียวกันนะฮะ กับแมป กับแมป สระว่ายน้ำนะฮะ ทำความดูแลสระว่ายน้ำนะคะ เจ้าของเดียวกันนะฮะ ว้าย ไม่ดีแล้ว นั่นใคร
ไม่ไหว เราเอาชุดละ500ดีกว่า 500 5ชุดอยู่ได้ทั้งปีแล้วก็ค่อยเปลี่ยนใหม่ ร้องได้ทุกวง
<coughs>
18เป็นนักร้องเต็มตัวเลยอยู่ศูนย์สงครามพิเศษ ใช่ ไปตามชายแดนทั่วประเทศ
ใครวะเมื่อกี้
ก็สนุกนะคะไปออกเดือนแล้วกลับมา
อ๋อ
9 วันก็ไปออกกันอีก
<coughs> หืม
ใช่ค่ะความสุขมาก
เปิดอะไรเนี่ย
ใช่ค่ะม.3ก็จะขึ้นม.4ต้องใช้เงินไม่เยอะ
ภาวะปออ๋อ
เอาเท่าที่ได้เลยค่ะ
นึกว่าภาวะ เธอเล่นมานานแล้วม้าหมุน ไม่เคยได้เล่นเลยม้าหมุน สวนสนุกนะ
น้องสาวบ้านเดียวกัน
<coughs>
โอ้ยร้อง หลายเพลงค่ะทั้งพวกไทยนะเอาไม่เอาตี เต็มที่อะ เต็มที่
คืนที่สอง <coughs> โอ้ย นี่เหรอขยะ กี่กองนะ 9 กอง
เดี๋ยวให้หายใจก่อนเดี๋ยวให้หายใจก่อนเป็นไงพี่เพชรโบราณิน
มีที่ความแบบว่าความสุขในแต่ละวันแบบมากมากถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวคน แล้วก็ขอให้พี่พรสุขภาพแข็งแรงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อะไรที่ผ่านมาแล้วที่มันเป็นอดีตก็ เป็นกำลังใจให้กับตัวเองในทุกๆวันแล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ
<coughs> งงนะ
เพื่อต่อสู้เวทีนี้นั่นก็คือเพลง
<coughs> โอ้ย <coughs> ขออภัยกับอาการกระตุกด้วยนะฮะ ว่าแล้ว ไฟมันต้องดับ <coughs> ไฟมันต้องดับ ว่าแล้ว เดาไม่ผิด ใครวะน่ะ <coughs> โอ้ย ขออภัยกับเสียงด้วยนะฮะ เอ้านึกว่ากดตรงนั้น ก็ไม่ควรวางระเบิดอะทำได้ โอ้โห มึงไม่มีเวลาจะปิดสวรรค์อีบอสเวน กูขอลาออก แม่งเอ้ย <coughs> ถ้าเราออกเมื่อไหร่นะกูจะกลับมาเผาที่นี่ทิ้งแม่งเลย รวมฆ่าหัวหน้าด้วย ฆ่าบอสด้วย เอิ่ม พี่วัว อันนี้ คุณตำรวจ คุณอ๋อไม่ใช่คุณตำรวจปะวะนักบวชปะโอ้โห มีตำรวจไหมไปเรียกตำรวจมาสิครับ <coughs> คืนที่สามบทที่สามเอ้ยคืนที่สาม ระเบิด <coughs> ขอ พระเจ้านะ น้ำมันนานานา โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย